ทางด้านของนายชวนหลีกภัยครับประธานรัฐสภาและประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมนะครับลงพื้นที่นำหน้ากากอนามัยนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้นมอบให้กับจังหวัดชลบุรีเพื่ออยากจะสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวชลบุรีในการสู้ต่อวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งการมาของนายชวนหลีกภัยในวันนี้นะครับก็เป็นการมอบหน้ากากอนามัยครับจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้นให้แก่จังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะจัดสรรไปยังอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีครับแล้วก็นำไปจ่ายต่อประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางที่มีความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสถานการณ์การติดเชื้อของทางจังหวัดชลบุรีครับก็มีแนวโน้มดีขึ้นโดยวันนี้เนี่ยนะครับจังหวัดชลบุรีเองพบผู้ติดเชื้อจำนวน สี่สิบห้า รายซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดก็มีการค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงแต่ก็ยังคงผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้าชลบุรีจากจังหวัดที่มีการระบาดในวงกว้างเช่นกรุงเทพมหานครและผู้ติดเชื้อที่ยังคงหลงเหลือในจังหวัดชลบุรีทุกท่านยังมีมาตรการการควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขอนามัยส่วนบุคคลนะครับ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับกล่าวถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อที่จะป้องกันการได้รับเชื้อและการลดการแพร่ระบาดการกระจายของเชื้อเนี่ยนะครับ มูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมครับเห็นว่าความสำคัญในการส่งมอบหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนกลุ่มเปราะบางเพื่อที่จะส่งเสริมให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยอย่างจริงจังครับเป็นการลดการแพร่ระบาดของการติดเชื้อในระหว่างรอการฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเองครับ